กิ่งน้อยๆ โอ้
โอ้ มันย่อมคน พี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้เก็บดองแล้วบาดนี้ งามคักงามเนี่ย ต้นมันเถา หมดอายุไขแล้ว
เบิ่งแหน่
คุณน่ะ เห็นงาคน
งาเดียวกิ่งเดียว
คุณ โอ้ พุ่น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  ดอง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  โอ้ดอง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  เอา แม่งท้ายให้นะ นี่ละ ท้ายไปรถ โอ้อะ งามคัก
อืม
มันเฒ่าแล้วเนาะ ต้องโคนละตามอายุละ
หมดอายุไข
ได้ได้เขาคุกวะ ได้เป็นคุกต้น งามเป็นงนเป็นงน ปานมันสิบ่โคน เมื่อวานสิโคนเหนียวไหมมาคำมาอยู่ นี่ โอ้เป็นส้วมเป็นส้วมเลยว่ะแม่ งาม
เอ๊ะเฮ็ดดีๆเสียดายหั่นน่ะ เอ๊ะอันนี้คือสวยแท้เอาถ่ายได้บ่นี่นี่ไหม เห็นบ่ฮู้ไกลปานนี้ เบิ่งเอาโลดนะ ได้บ่ได้ก็ได้
นี่ไหมป้างานไหมนี่ ส้วมเลย คุอาหารกันนะ
โอ้โห
ไปเลย
เฮ็ดค่อยๆเสียดายงามงาม
เขาแช่อิ่มเขาเฮ็ดแบบใดวะ
อ๋อ ก็ดอง
สู้ ดองบ่ได้ดอกว่า
ธรรมดาเนาะ
ดองดีกว่า
เดี๋ยวๆๆอันนั้นนี่
เอาได้ไว้ก่อน
เอา เอาลงงามๆได้บ่นั่นนี่
อันนั้นไว้ก่อน
โอ้ยจักเห็นบ่เห็นดอกเด้อนี่เด้อ ถ่ายจั่งใดบุ
ก็หาที่ไป
จักแหล้ว
เห็นเด็กหาที่นึงต้น
3
ฮะ
3 นาที 23 วิ
หาที่กับว่า ฮะ
ว่าเป็นแนวย่ำใส่น้ำกิน
เอาที่เห็นมีเถา
ผู้ใดเป็นหยัง
เอา
อ๋อข่อยยังถามเจ้าอยู่นี่
หูยังมาเป็น
รู้แล้วเดี๋ยวอย่าฟ้าว กำลังถ่ายวิดีโอให้มีวิทย์อยู่นี่จะได้จะเปลี่ยนวิดีโอหรือสิเป็นอิหยังหรือนี่ ไปทั่วที่ทั่วที่ <laughs> เอาได้ก็ได้เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา
มามันพอละ
อันนั้นแม่อันนั้นแม่ไหม นั่นแม่งามๆนั่นแม่
นี่
เออ
โอ้คัก
แม่เอามามา
มามายมมายมมายม สวยๆงามๆเอาสั่นๆพ่อพี่น้อง
ดี
ว่ามีแนวสิเฮ็ดแล้วเมื่อเวียกแล้วมื้อนี้
ได้ จักสิได้บ่ได้ล่ะนั่น
แดดก็ร้อนลงทงก็บ่ได้ อยู่แม่ในเฮียนล่ะไปไสก็บ่ได้โควิดระบาดแล้ว จ่อดากข่อยมาแล้วพี่น้อง สิมาฮอดดากข่อยแล้วตดทังมันเดียวนี่โควิดโรคโค้ยเสียก ที่ปอบแม่มันนี่